เราจะได้มาร่วมกันอุทิศอีกครั้งหนึ่ง ทำได้เป็นธรรมดาแล้ว ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่อธิษฐานจิตได้ถวายน้ำนะ ตั้งบุญในขึ้นไว้ก็ได้ ถวายถึงขนาดนี้ ตลอดถึงบริเวณคนละแม่ครัวด้วย แม่ครัวก็ถือว่าเรื่องอาหารการกินก็ดูแลอย่างดีเหมือนกับบ้านเลย ท่านก็เข้าไปร่วมประชุมตั้งแต่วันแรกวันนี้ ผู้ใหญ่บ้าน นายก นายกก็มาดูแลสถานที่ ร่วมกันทำบุญให้กับพระสมุห์วิทยา จนฺทธมฺโม วันเดียวมากวาดศาลมาอยู่ที่วัดเนี่ย ก็มาก็ได้ขึ้น แต่ขึ้นบ่อพี่น้องกันนะ ว่ากวาดก็เลยมาวันที่ 3 ท่านบวชวันที่ 8 ก็เป็นว่าเราวันที่ 4 ท่านตั้งใจดี ซึ่งก็มาอยู่กับฉัน นอนใต้ตีนศาล ฉันมาที่ห้อง ซึ่งที่นอนที่ห้องนั้น ห้องที่คุณอยู่ก็ที่นั่นอยู่เนี่ย 2 ปีแล้ว ซึ่งก็ญาติโยมช่วยแล้วเนี่ย ก็ว่าให้มาอยู่ช่วยที่นี่ ซึ่งมีท่านก็กับกำนันเชิด ก็อนุญาตให้มาอยู่ที่วัดควนทอง ก็พยายามช่วยดูแลมาตลอดเนี่ย แต่ซึ่งก็เหตุการณ์เกิดขึ้น ตามคลิปของไปขึ้นมาที่การที่โอลิซ่ามา ไปทางตามทุกที่เลยผ่านมาเนี่ย ซึ่งเพราะฉะนั้นท่านก็อนุโมทนาบุญกับพระภิกษุทุกท่านนะ เจ้ารูปตัวกันจริงๆ พระสมุห์วิทยาเนี่ย ได้ฐานะจากศาลเนี่ย ท่านก็ให้ฐานะเนี่ย ฐานะก็คือพระสมุห์บุคคลท่านพ้นจากพระครูเป็นชุ่มตลอด เขาเรียกว่า วันนี้ท่านก็อนุโมทนาบุญที่เจ้าของเขาเอาเนี่ย ทำให้ก็ข้อพันธะเป็นแค่ที่มาอยู่ตั้งแต่วันแรกที่นี่ ตั้งแต่เรียนเข้ามา มาตั้งแต่เรียนมาดูแลลูกหลานตลอดจนก็มาร่วมกันงานศพ วันนี้ญาติโยมมา แต่เขาวันที่ 3 ก็ถึงที่เราเป็นวันเราก็จะมาร่วมกันครั้งหนึ่ง ท่านก็อนุโมทนาบุญ แล้วก็ขอบคุณขอบใจสำหรับพระที่บุญและก็สมุดกับญาติโยมด้วย ก็จะได้คนด้วย